Audio Jungle.
รายงานผลการปฏิบัติราชการ เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ หนึ่ง รอบ หก เดือน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลผู้รับการประเมิน นายบัญชา สุริยสุขประเสริฐ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนลำพลับพลาวิทยาคาร อายุราชการ ยี่สิบแปด ปี ได้ปฏิบัติงานที่ส่งผลต่อการพัฒนาสถานศึกษาด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ด้านบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หก ด้านการดำเนินการตามข้อตกลงในการพัฒนางานหรือ พี เอ เจ็ด ด้านการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา แปด ด้านการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ทั้งนี้ตั้งแต่รับราชการไม่เคยถูกลงโทษทางวินัยแต่อย่างใด จากการปฏิบัติราชการในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ส่งผลให้ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลที่เกิดกับสถานศึกษา หนึ่ง รางวัลระดับดีเยี่ยม การดำเนินงานโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก การประกวดนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practices สพม.สุรินทร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง รางวัลระดับดีมาก การประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารีของสถานศึกษา ในสังกัดสพม.สุรินทร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม รางวัลสถานศึกษาที่ส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมการประกวดขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ สี่ รางวัลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ได้รับรางวัลเหรียญทอง สิบสอง รายการและเหรียญเงิน หนึ่ง รายการ ห้า สถานศึกษาได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์กีฬา และอุปกรณ์วิทยาศาสตร์จากกองทุน มิซูโอเอเชียนฟันด์ จากประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลที่เกิดกับนักเรียน หนึ่ง นางสาวอรัญญาบุตตะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ จัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ สอง รางวัลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ได้รับรางวัลเหรียญทอง สิบสอง รายการและเหรียญเงิน หนึ่ง รายการ สาม นางสาวสุชาดาสุปติ รางวัลชนะเลิศวิ่ง สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร การแข่งขันกีฬานักเรียน สพม.สุรินทร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ นางสาวเขมจิราแก้วชัยยา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง วิ่งผลัดผสม สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร วิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร และวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร การแข่งขันกีฬานักเรียน สพม.สุรินทร์ ประจำปี สองพันห้าร้ หกสิบเจ็ด ห้า นางสาวเมธาวารีวิงปัด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง วิ่งผลัดผสม สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร และวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร การแข่งขันกีฬานักเรียน สพมสุรินทร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หก นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวน สาม คน ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษารอบ Portfolio รางวัลที่เกิดกับครู หนึ่ง นายสอนศิลป์อินทศะ ตำแหน่งครู และนางสาวรัชนีกรนิพามีมาก ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ได้รับรางวัลครูผู้ส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมการประกวดขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ สอง นางสาวรัชนีกรนิพามีมาก ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ นางประพัชยาศรีโสภา ตำแหน่งครูชำนาญการ นางสาวนิติยาเจริญราช ตำแหน่งพนักงานราชการ ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูดีศรีชุมพลบุรี เนื่องในวันครูอำเภอชุมพลบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลที่เกิดกับผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาผู้ส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมการประกวดขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ สอง เข้าร่วมการประชุมสัมมนาทางวิชาการ เรื่องการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เรียนดี มีความสุข ในยุคดิจิทัล และสามารถนำมาเป็นแนวทางในการบริหารสถานศึกษาได้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการรายงานผลการปฏิบัติราชการ เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ หนึ่ง รอบ หก เดือน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกท่านเป็นอย่างยิ่งครับ